สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่คุณครูปล่อยไปใช่ไหมคะ เรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ มีทั้งหมดกี่มาตรานะคะ มีทั้งหมด 8 มาตรากับอีก1แม่กอกาใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกเขียนแล้วก็อ่านการผสมคำในมาตราแม่กด แม่กก แล้วก็แม่กบ 3 มาตรานะคะมาดูมาตราแรกนะคะ มาตราที่ 1 มาตราแม่กด เราจะมาสะกดคำในมาตราแม่กดนะคะ คำแรกให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คำว่ากาด คำว่ากาดนะคะ พยัญชนะต้นก็คือตัวกอไก่ สระก็คือสระอา ตัวสะกดคือตัวดอเด็ก อันนี้ละค่ะ ตัวสะกดตัวนี้แหละที่เราเรียกว่าตัวสะกดคำในมาตราแม่กด คำแรกนะคะ คำว่ากาด กอาดอกาด เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ กาด ต่อไปคำที่สอง คำว่าริด รออีดอริด เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ รออีดอริดนะคะ พยัญชนะก็คือตัวรอเรือ สระก็คือสระอิใช่ไหมคะ ตัวสะกดในแม่กดก็คือตัวดอเด็กนั่นเองนะคะ ทีนี้ มาลองอ่านตามคุณครูอีก2ครั้งนะคะ คำที่สองคำว่าริด เด็กๆอ่านตามนะคะ ริด รออีดอริด ต่อไป คำที่สามนะคะ คำว่าลอดนะคะ ลอด ลออดอลอดนะคะ คำว่าลอด คำว่าลอดพยัญชนะก็คือตัวลอลิง สระเราใช้สระอ แล้วก็ตัวสะกดก็คือตัวดอเด็กเหมือนเดิม เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ลออดอลอดนะคะ ลอด ลออดอลอด ต่อไปคำที่สี่คำว่าเห็ด คำว่าเห็ดเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คำว่าเห็ด หอเอดอเห็ด อีกครั้งนะคะ หอเอดอเห็ดนะคะ ตัวพยัญชนะก็คือตัวหอหีบ สระก็คือสระเอะ แล้วก็ตัวสะกดคือดอเด็ก ต่อไปคำที่ห้าคำว่าจุด เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ จุด จออุดอจุด อีกรอบหนึ่งนะคะ จออุดอจุด ตัวพยัญชนะก็คือตัวจอจาน สระก็คือสระอุ แล้วก็ตัวสะกดคือตัวดอเด็ก คำต่างๆเหล่านี้นะคะ ทั้ง 5 คำ ล้วนเป็นคำที่สะกดด้วยคำที่อยู่ในมาตราแม่กดก็คือสะกดด้วยตัวดอเด็กนะคะ ต่อไป อ่ะแม่กดผ่านไปแล้ว ต่อไปมาดูแม่กก ทีนี้มาดูแม่กกบ้างค่ะ แม่กกก็คือคำที่สะกดด้วยตัวกอไก่ใช่ไหมคะมาดูคำแรกคำว่าราก เด็กๆอ่านตามนะคะคำว่าราก รอ อากอ ราก อีกรอบหนึ่งนะคะ รอ อากอ ราก ตัวพยัญชนะก็คือตัวรอเรือ สระก็คือสระอา ตัวสะกดคือกอไก่อ่านว่าราก ต่อไปคำที่สองในมาตราแม่กกคำว่า จิก เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ จอ อีกอ จิก อีกรอบหนึ่งนะคะ จอ อีกอ จิก ตัวพยัญชนะก็คือตัวจอจาน สระก็คือสระอิ แล้วก็ตามด้วยตัวสะกดก็คือตัวกอไก่ ต่อไปคำที่สามคำว่า นอกคำว่านอก สะกดยังไงเด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ นอ อกอ นอก อีกรอบหนึ่งนะคะ นอ อกอ นอก พยัญชนะก็คือได้แก่ตัว นอหนู สระก็คือสระอ แล้วก็ตัวสะกดก็คือตัวกอไก่ อ่านเป็น นอ อกอ นอก ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะทีนี้มาดูคำที่สี่คำว่าเด็ก ดูคำว่าเด็กนะคะเด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ ดอ เอกอ เด็ก อีกรอบหนึ่งนะ ดอ เอกอ เด็ก พยัญชนะต้นก็คือตัวดอเด็ก สระนะคะก็คือสระเอ แล้วก็สะกดด้วยตัวกอไก่ ดอ เอกอ เด็ก แล้วก็คำสุดท้ายในมาตราแม่กกก็คือคำว่าจุก คำว่าจุกนะคะ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ จอ อุ กอ จุก อีกรอบหนึ่งนะคะ จอ อุ กอ จุก ยากไหมคะเด็กๆ ตัวคำว่าจุกนะคะ มีพยัญชนะต้นก็คือตัวจอจาน สระอุ แล้วก็ตามด้วยตัวสะกดแม่กกก็คือตัวกอไก่ ยากไหมคะ ทั้ง 5 คำ มีคำว่า ราก เด็กๆเราออกเสียงตามคุณครูนะคะ ราก แล้วก็คำที่สองคำว่า จิก อ่านตามคุณครูนะคะ เด็กๆคำว่าจิก แล้วก็คำที่สามคำว่านอก นอกนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ นอก นอ อกอนอก คำที่สี่คำว่าเด็ก ดอเอกอเด็ก แล้วก็คำสุดท้ายคำว่าจุกไม่ยากใช่ไหมคะ คำทั้งหมดทั้ง5คำนี้เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กบ เพราะว่ามีตัวสะกดเป็นตัวกอไก่นั่นเอง ต่อไป แม่สุดท้ายมาตราแม่กบ ทีนี้เรามาดูคำในมาตราแม่กบนะคะคำแรกคำว่าภาพ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ภาพ ทีนี้มาสะกดตามคุณครู พอ อา พอ ภาพ อ่านว่าภาพ เด็กๆดูนะ ดูความแตกต่างในมาตรานี้นะคะต่อไปคำที่สองคำว่าริบ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะคำว่าริบ รอ อี บอ ริบ อ่านตามคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะ รอ อี บอ ริบ เห็นไหมคะ ดูความต่างระหว่างคำว่าภาพกับคำว่าริบนะคะคำว่าภาพใช้พอพานสะกด ส่วนคำว่าริบใช้บอใบไม้สะกดใช่ไหมคะ ทั้งสองคำนี้ล้วนเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กบ มาตราแม่กบนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่บอใบไม้สะกดเพียงตัวเดียว มีทั้งพอพาน ปอปลา พอสำเภานะคะ มีอีกหลายตัวเลย อันนี้คำว่าภาพเราเรียกว่า คำในมาตราแม่กบที่ไม่สะกดตรงตามมาตรา สะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเอง ส่วนตัวที่สะกดด้วยบอใบไม้เราเรียกว่าสะกดตรงตามมาตราทีนี้มาดูคำที่3คำว่ามอบ คำที่3ในมาตราแม่กบนะคะคำว่ามอบ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ มอ บอ มอบ อีกรอบหนึ่งนะคะ มอ บอ มอบ อ่านว่ามอบ พยัญชนะก็คือตัวมอม้าสระอใช่ไหมคะ แล้วก็สะกดด้วยบอใบไม้ ต่อไปคำที่4คำว่าเก็บ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ เก็บ กอ เอ บอ เก็บ อีกรอบหนึ่งนะคะ กอ เอ บอ เก็บ อ่านว่าเก็บนะคะคำนี้ พยัญชนะก็คือตัวกอไก่ สระได้แก่สระอะไรเอ่ย สระเอใช่ไหมคะ แล้วก็สะกดด้วยบอใบไม้ ต่อไปคำสุดท้ายคำที่5คำว่าบุบ บอ อุ พอ บุบ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ บอ อุ พอ บุบ คำนี้คำว่าบุบใช่ไหมคะ เหมือนกับคำว่าภาพเลย เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กบที่สะกดไม่ตรงตามมาตราใช่ไหมคะ สะกดด้วยตัวพอพาน ยากไหมคะ การสะกดคำในมาตราทั้ง3มาตรา แม่กด แม่กก แล้วก็แม่กบ ไม่ยากใช่ไหมคะทีนี้ลองมาดูสรุปนะคะ วันนี้เราเรียนไปทั้งหมด3มาตรา ก็คือมาตราแม่กก มาตราแม่กด แล้วก็มาตราแม่กบ ทีนี้มาดูตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ ถ้าอยู่ในแม่กดตัวสะกดตรงตามมาตราจะต้องสะกดด้วยดอเด็ก ถ้าเป็นแม่กกถ้าสะกดตามตรงตามมาตราจะต้องสะกดด้วยตัวกอไก่ และแม่กบตรงตามมาตราจะต้องสะกดด้วยบอใบไม้ แต่ถ้าเป็นคำในแม่กดที่สะกดไม่ตรงตามมาตรามีคำว่าอะไรบ้างมาดู ถ้าเป็นแม่กดนะคะ สะกดไม่ตรงตามมาตราได้แก่คำอะไรบ้าง มีตัวจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ตัวดอชฎา ตอปะตัก ทอสันฐาน ทอนามนโท ใช่ไหมคะ แล้วก็ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี แล้วก็สอเสือ อันนี้เป็นคำที่อยู่ในแม่กดที่สะกดไม่ตรงตามมาตรา ส่วนแม่กกนะคะ ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราได้แก่ตัวอะไรบ้าง ตัวขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆัง ส่วนแม่สุดท้ายแม่กบนะคะ แม่กบตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราในแม่กบได้แก่ตัวปอปลา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภาวันนี้เราเรียนไป3มาตรานะคะ เรามาฝึกสะกดคำกันในสะกดคำในมาตราแม่กด แม่กก แล้วก็แม่กบ เด็กๆลองทบทวนดูนะคะในวิดีโอนี้ แล้ววิดีโอหน้าเรามาเจอกันในมาตราตัวสะกดแม่ไหนบ้าง รอดูกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ